ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Fitline Forever Young ผลลัพธ์ที่คุณสัมผัสได้ คอเซต้าเซ็กซี่สนั่นมั่นใจผิวใสเด้ง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
เอาละครับแขกรับเชิญเช้าวันนี้นะครับเป็นดาราสาวคนสวยที่บอกว่าทำงานเยอะมากเป็นทั้งผู้ประกาศข่าวทำธุรกิจเกี่ยวกับโยคะนะฮะทำรีสอร์ทของคุณพ่อนะฮะล่าสุดก็โปรโมทยาดมของน้องชาย แล้วก็ยังมีร้านอาหารของครอบครัวอีกล่าล่าสุดไปกว่านั้นปรึกษาคุณหมอนะฮะเพื่อเตรียมตัวนะครับที่จะมีทายาทขอเสียงมือต้อนรับนะฮะคุณแนนชลิตาเฟื่องอาร
สวัสดีค่ะ
ม โอ
สวัสดี้คุณผู้ชมด้วยค่ะ
ย ทำทุกสิ่งเลยอ่ะวูด้ดี้จริง
โอ เยอะมากมีแหวผมยอมแพ้เลย
เธอแพ้
โอ๊ยแต่สู้สามคนนี้ไม่ได้หรอกค่ะ
ครับ อ่ะดีก่อนเอาพูดถึงเรื่องโยคะก่อน
ค่ะ
อืม
นะฮะผมเห็นท่าเธอของคุณเนี่ยตรงบิลบอร์ดตรงถนนเพชรบุรีเนี่ย
เยอะ
ค่ะ
อยากให้ดูภาพหน่อยดีกว่าเนี่ย
ครับ อืม
คือกี่ปีแล้วสิบปีได้แล้วไหม
เรียนเรียนโยคะเนี่ยมายี่สิบ
โอ้โห
ปีค่ะวันนี้
ยี่สิบ
โอ้ย
แต่
ปี
ดูดิดูดิโอ้โหท่านี้
แต่ว่า แต่ว่าสิบ ปีที่จริงจังกับแอชทังกาโยคะ
ครับ
แอชชังกา
เคยมาออกแล้วเคยมาคุยกันแล้วเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่จำได้จำได้
แล้วสอนทางอินสตาแกรมด้วย
ใช่คือจริงๆไม่ได้อยากจะสอนเป็นเรื่องเวลาหรอกจริงๆเราก็ฝึกของเรานั่นแหละแล้วคนชอบเขียนมาถามไง
อืมอืม
ว่าเอ้ยอันนี้ทำยังไงคะอันนี้มีเทคนิคยังไงอะไรยังไงเราก็เลยบอกเอาล่ะเดี๋ยวเราฝึกไปด้วยเราก็เขียนวิธีทำเพราะยังไม่มีใครเคยทำ
ครับ
อืม
เราอยากจะเผยแพร่สิ่งที่เราชำนาญให้เป็นประโยชน์กับคนดูอ่ะ
อ่า จริงๆแล้วอีกไม่
อ่า
อืม
นานเธอกำลังจะมีลูกน่าจะมีท่าที่คลอดลูกได้เลย
ใช่
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวไม่รู้ไง
แต่อย่างนี้ไปปรึกษาหมอแล้วว่าอยากจะมีลูกอย่างนี้ก็คือต้องเลิกเล่นโยคะหรือเปล่าพี่แนน
เออไม่แน่เนาะ
คือตอนแรกที่ไม่มีลูกเนี่ยจะบอกว่าเป็นความเห็นแก่ตัวของตัวเองก็ได้
อืมอืม
ครับ
ว่าเราเรายังเรายังอยากทำตรงนี้ให้มันไปถึงจุดที่ถึงที่สุดอ่ะ
อ่า
คือ
ครับ
อ่า
คืออย่างนั้นแต่ทีนี้ก็เคยเจอครูคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นครูระดับโลกนะคะเราก็ถามเขาว่าเออเนี่ยเราไม่อยากมีลูกเพราะเราอยากฝึกโยคะเขาบอกยูเห็นแก่ตัว
อืม
ครับ
เออเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยคนมีลูกไม่ได้คนป่วยเราสามารถที่จะฝึกโยคะไปด้วยได้แล้วก็ท้องไปด้วยได้ดูไบรนี่เขาก็ทำได้
อืม ครับ อ๋อท้อง
อ่าอ่า
อืมก็คือเล่นโยคะแบบที่เราท้องมีมันจะมีท่าของมันที่
เออ
safe อยู่แล้วถูกป่ะ
คืออาจจะไม่ทำท่าผาดโผนแบบที่เราฝึกแบบนี้เพราะมันอาจจะอันตรายไปนิดนึงก็
อืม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  ครับ
ครับ
ทำให้มันเบาลงแต่ว่าสามารถที่จะตั้งครรภ์ได้ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอค่ะ
อ๋อ
ก็ตกลงโอเค
โอเคค่ะ
อ่า
แต่ยังไม่มาเลยก็ปล่อยไปแล้ว
อ่า
อื
ค่ะ
ม
เช้าข้าวว่าจะมาเดือนไหนครับ
อยาก
กะได้ไหมฮะ
อยากมาเดือนนี้แล้วค่ะแต่ยังไม่สำเร็จ
ครับ อ่างั้นคืนนี้คุณต้องทำการบ้านหนักๆหน่อย
อืม
อืม
จริงป่ะ
ทำยังไงครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไงอะคะ
คุณแจ็ค
ควรจะใช้ท่าโยคะในการประกอบด้วย
ฮะ ใช้ระวีไทยแลนด์
อะไรนะ
ใช้ระวี
เช่นมีได้
Channel V Thailand ที่อย่างนี้แนนตอนนี้เป็นผู้ประกาศข่าวด้วยใช่
ค่ะ
อ่าใช่
ไหมกับอั๋นภูวนาถ
ใช่แล้ว
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
อืม
มันก็ยากนะคะพูดจริงตอนแรก
ครับ
อืม
เราเรารับเพราะเราเชื่อใจในทีมงานเชื่อใจในพี่อ่านเพราะเราสนิทกับพี่อ่านมานานพี่อ่านบอกมาเรามาร่วมทีมกันก็อ่ะโอเคแต่ว่ามันไม่ง่ายอ่ะคือพิธีกรกับผู้ประกาศคนละแบบ
ครับ อืม
ครับ
นะคะผู้ประกาศเราต้องเตรียมข้อมูลให้พร้อมเพราะว่าเราจะพูดอะไรแบบใส่ความคิดเห็นส่วนตัวไปเยอะไม่ได้
อืม อืม
คือสามารถใช้ประสบการณ์หรือว่าคลังสมองที่เรามีโอเคแต่ว่า
อืม
ด้วยเนื้อหาเราต้องพูดความจริงนะคะเราถ่ายทอดสิ่งที่เป็นความจริงให้กับคนดูค่ะ
ใช่ ทุกวันนี้ต้องตื่นกี่โมง
จริงๆปกติอ่านข่าวเที่ยงถึงบ่ายโมง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าแต่ว่าทุกวันนี้คุณอ่านเขาไปเที่ยว
ฮะ อืม
เนี่ยก็เลยต้องตื่นตีสี่มาแทนเขาทุก
ตีสี่
โอ้โห
วันตอนนี้ทำอยู่
ปีเด็กกี่โมงถึงกี่โมงครับ
คือคุณอ่านเขาอ่านเจ็ดโมงถึงแปดโมงใช่ไหมเนี่ยก็ต้องตื่นตีสี่เพื่อจะแต่ง
ครับ
มาอ่านข่าว
หน้าตอนตีห้าอะไรเงี้ยอ่านหนังสือพิมพ์นู่นนี่ตอนนี้ตื่นตีสี่ทุกวันอยู่
อ่า แล้วเมื่อเช้านี้ได้อ่านหรือเปล่า
เมื่อเช้าไม่อ่านเพราะว่ามาหาคุณวูดดี้ไงคะ
อ่
ดี
เดี๋ยวไม่ทันค่ะ
า อ่า
เออดีดีดี
เออจริงๆทำงานเยอะเนาะ
อ่าพูด มามาหาวูดดี้เนี่ยต้องมีเหตุผลเพราะมีของพิเศษมาด้วยไม่คุณจะบอกว่าอะไร
อืม ใช่ คือเขาทำงานเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เป็นแม่บ้านด้วยดูแลบ้านอีกคุณจะทำยังไงในการดูแลบ้านของคุณได้แบบคือทำงานเยอะขนาดนี้ให้มันสะดวกสบายที่สุด
ค่ะ ค่ะ เออ อ๋อแน่นอนต้องมีเพราะว่าเราเป็นสาวยุคใหม่แม่บ้านยุคใหม่แต่เราก็ไม่ทิ้งเรื่องงานบ้านด้วย
สำคัญมากเพราะว่า
สำคัญมาก
สามีเราจะรักเราตรงนี้
ใช่เดี๋ยวสามีจะว่าได้ว่า ห่วงแต่เรื่องรอบตัวไม่สนใจงานบ้านปล่อย
อ่ะถูกปะล่ะ
ถูกถูกถูก
ปล่อยจริง
เป็นแม่บ้านเราก็ต้องดูแลบ้านให้
ถูกถูก
เออ
ดีแต่
เดี๋ยวปล่อยให้บ้าน
ดูแล
สามีมา
เลอะเทอะก็จะโดนว่า
ทำยังไงทำยังไง
จริง
อ๋อเรามีแจ๋วไฮเทคค่ะ
แจ๋วไฮเทค
เอ
อ่า
อ
ยังไงฮะเราต้องสาธิต
ภาษาอังกฤษชื่อว่า
สามารถสามารถพาไปชมได้ไหมคะ
สาธิตที่อะไร
spray
อ่ะ
เออสเปรย์มอบ
spray mop
เหรอ
ค่ะ
ไม่หมดนี่นะครับ
นี่คือ
spray mop
นี่คือแจ๋วไฮเทคของแนนนะคะ
สเปรย์มอบ
ครับ
คือปกติเนี่ยงานบ้านแต่ก่อนเราต้องแบกถังน้ำนะเนี่ยถังน้ำแล้วก็ไม้ม็อบซึ่งหนักมากคุณหลัง
อ๋อ อ่ะจริง
ครับ
จะหักเนาะ
ฮะ
ทีนี้เราไม่ต้องเลยนะคะเรามีแค่ตัวแจ๋วไฮเทคตัวนี้นะคะ
อ่า
ครับ
ซึ่งเขามีแผ่นนาโนไมโครไฟเบอร์อยู่ข้างล่าง
อ่าตรงนี้
อ่า
ถอดได้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีตัวน้ำอยู่กับตัวแบบนี้นะคะ
ฉีดได้
ใช่ฉีดได้ฉีดเนี่ยจะพ่นรัศมีออกมาหนึ่งเมตร
อ่า
เฮ้ยเนี่ย
อ่า
นี่แบบนี้ที่
เนี่ยน้ำออก
เออเลิศอ่ะ
พื้นนะคะแล้วก็ปรืดถู
ขอบ้างขอบ้างขอบ้าง
เออ
ได้เลยอ้าวอ้าว
โอ้โอ้โอ้
วูดดี้วูดดี้
ว่า
แจ็คหน้ามันมากเลยอ่ะ
อะไรนะ
แจ็คหน้ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉีดให้
เดี๋ยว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 ใจเย็นครับใจเย็น
อ่ะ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 
แหม
ให้ให้คุณเอกกี้ด้วยคุณเอกกี้
อะไรอะไรเนี่ย
อ่ะคุณ
ด้วย
ต้อง
เอามา
เอกกี้
ต้องดูด้านหน้าว่า
อ่ะ
ตายแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะถูอะไรก็ตามเนี่ยคุณคุณสามารถที่จะพุดน้ำออกมาก่อน
จริงกัน
ปึ๊ดน้ำออกมาตรงนี้นะคะ
ได้
ไหน
ใช่
นี่ไง
เอ
นี่แบบนี้แล้วก็ถูปึ๊ด
้นี่ เออ
ก็สะอาดแล้วนะคะคือจะบอกว่าด้ามจับเนี่ยเขาทำจากเหล็กชนิดพิเศษนะคะไม่เป็นสนิมยาวหนึ่งจุดสอง
ครับ ครับ
เมตรนะคะแล้วก็น้ำหนักเบาสามารถใช้งานได้ทุกเพศทุกวัย
ครับ
ครับ
ปกติเนี่ยเวลาเราเราถูพื้นเนี่ยเราต้องเอาพัดลมไปเป่าถูกไหม
ฮะ
ครับ
ให้มันแห้งนี่ไม่ต้องเลยแป๊บเดียวแห้งแล้วนะคะ
อืม
นี่ไงแห้งเลยนี่
อ่า
ใช่แล้วก็ตัวนี้สามารถซอกซอนได้เพราะว่ามันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาคือ
อ่า
อุ้ยนี่เลือด
โซฟาอะไรที่มีฝุ่นข้างใต้โซฟาเนี่ยสามารถถูเข้าไปลึกๆได้เลยนะคะ
สามารถที่อย่างนี้คุณก็ลืมม็อบเก่าๆไปได้เลย
ลืมไปได้เลยค่ะ
ที่เห็นอยู่ตรงนั้นที่เป็นกระถางกับไม้ม็อบอย่างนั้นเนี่ยใช่ไหมแจ็คที่เราใช้กันใน
อันนี้
ที่
รายการ
นี่ต้องบอกเลยว่า
เราใช้กัน
ลืมไปเลย
คือมันหนัก
อ่า
มันหนักแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องหลังเรื่องสุขภาพรวมถึงน้องๆคนที่เพิ่งมีลูกอ่ะเด็กเด็กเด็กแรกเกิดบางทีเขาชอบ
ครับ ครับ ครับ
เด็กที่เขาเริ่มหัดคลานอย่างเงี้ยบางทีมันสกปรกนะคะถ้า
มันยุ่ยมันยุ่ย
อ่าจริง
พื้นสกปรกอันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ
ดูดีสะอาดเลยอ่ะ
ทุกพื้นทุกผิวใช้ได้หมดใช่ไหมครับ
ได้หมดฉีกกฎการดูแลบ้านแบบเดิมๆเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โหกระเบื้องลามิเนตพื้นหินอ่อนปาเก้
ใช่ได้หมดเลยแล้วตัวแผ่นเนี่ยค่ะนาโนไมโครไฟเบอร์เนี่ยดึงออก
นะครับ ครับ
อืม
มาซักได้นะคะ
ถอดมาซักได้
ถอดมาซักได้
อ่า
แล้วปกติเราถูพื้นสมมติสมมติว่าเราถูพื้น
นี่ไง
อ่า
อ่ะให้คุณเอกกี้ดึง
อ๋อ
นี่นี่ออกมาซักได้นะคะ
มันหน้าเอกอะที่ฉีกออกได้
โอ้ยยัง
ก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนี้ดึงออกมาก็
ยังไง
ใช่ค่ะ
จะเป็นแบบนี้
อ่าพอปุ๊บปุ๊บเราก็ซับหน้าได้
ดี
เอ้ยไม่ต้อง
เออ
ครับดีครับ
ซับหน้า
หน้าใสเลย
อันนี้อันนี้ไม่ได้ใช้นะดีนะ
เราเอามาใส่ที่เดิม
ถ้านาโนไฟเบอร์เนี่ยอุ้มน้ำดักจับฝุ่นแล้วก็เชื้อแบ่คทีเรียขนาดเล็กได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช ขนาดเล็กได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
เออ
ไมครอนเลยทีเดียวป้องกันภูมิแพ้ด้วยแล้วก็รับประกันตัวด้ามจับเนี่ยหนึ่งปีนะคะ
อ่า อ่า
อ๋อเหรอ
เรามาลองทดสอบดีกว่านี่ให้คุณแนนลองถูหน่อยคุณผู้ชมเรามาดูนี่ครับนี่แผ่นไม้แผ่นนี้เนี่ยเรามีทั้งน้ำเปล่า
อ่าได้ ค่ะ
มีทั้งน้ำกาแฟนะครับ
กาแฟ
และ
มีทั้งแป้ง
ค่ะ
อืม
นะฮะเดี๋ยวถ้าแนนถูที่ถูได้หมดเลยป่ะครับ
ได้หมดเลยค่ะ
อ่ามาลองเทสกันดู
อ่ะเราเริ่มเราเริ่มที่น้ำเปล่าก่อนมะ
อ่ะ
อ่า
แนนถูนะ
อ่าแนนถู
ครับ
ปึ๊บ
เปิดอ๋อ
อ่ เวลาถูต้องออกเสียงด้วยเหรอครับปื๊ดปื๊ด
ไม่ รายการคุณมีซาวไหมล่ะ
เหมือน
อ๋อมันจะช่วย
ช่วยทำซาวให้
ปื๊ด
เราช่วยซาวหน่อยสิ
นี
เปิด
่
อ่า
เปิด
ค่ะ
ฝ่ายซาวช่วยนิดนึงอ่ะต่อมา
โอ้โห
อ่า
กาแฟ
กาแฟ
กาแฟ coffee
ใช้ม็อบเดิมเลยนะครับปื๊ดปื๊ด
ม็อบเดิมเล ย
เฮ้ยเอิมก็ซับเลยเนอะเออ
เฮ้ย
เอ
ไม่
อนี่นี่นี่
เฮ้ย
นี่เธอไปทำให้แฟนเธอแฟนเธอจะรักเธอมาก
นี่ ต่อมาแป้งยังไง
ต่อมาแป้ง
แป้งแป้งเด็กนะ
ฮะ
นี
แป้งเว่ลาที่ผู้ชายทาแป้งแล้วเลอะห้องน้ำ
ค่ะ
นี่นะคุณก็สูต่อไง
เปิดเออ
นี่นี่นี่
เราฉีดก่อนนะคะฉีดทำความสะอาดฉีดสเปรย์
ฉีดสเปรย์ลองฉีดสเปรย์
ต้องฉีดอ่า
ก่อนอ่
อ่าอุ้ยส
ฉีดสเปรย์ก่อน
า
นุกฉันชอบ
อ่า
นี่
เรียบค่ะ
อ่ะต่อมาเรา
นี่อุ้ยเลอะ
อ่า
ให้แจ็คกับ
อ่าอ่า
แนนประชันกันดีกว่า
มาขอลองหน่อย
อ่ะ ขอแจ็คเธออยู่ข้างนู้น
ของแนนนี่อันนี้
แจ็คเธออยู่ข้างนู้น
ของแจนนี่แบบเก่า
ไหนไหน
เออของผม
ไม่ของแจ็คให้ใช้แบบเก่า
อ่ะผมจะลองดูเปรียบเทียบ
อ่าไม่มาแบบเก่า
แจ็คเธอบีบน้ำออกก่อน
เลย
แล้วเราขอเปลี่ยนอัน
ที่บ้านที่ทำบ้างหรือเปล่าเนี่ยแจ็ค แจ็คที่บ้านทำบ้างหรือเปล่า
เคยเคยลองอยู่พี่
อ๋อไม่
อันนั้นนะ
เห็นไหมเห็นไหมว่า
ต้องไม่ต้องไม่ต้องเออแค่นั้นแหละเออ
ผมบอกกันเลยว่า
เห็นไหมว่ามือแจ็คก็สกปรกอ่ะ
จุ่มน้ำดีๆก่อนแล้วต้องไม่ต้องบีบมาก
คืออันดับแรกเลยที่คุณเห็นเลยก็คือว่าการที่คุณคุณจุ่มม็อบลงไปในถังเนี่ยนะฮะ
ไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบ อ่ายังไง
มือคุณน่ะจะต้องไปโดนน้ำสกปรกสกปรก่
ใช
ซึ่งนี่คือขั้นตอนที่หลายๆคนทางบ้านนี่จะอื้อมากที่สุดใช่
ทำให้มีเชื้อโรคด้วย ไม่อยากทำคุณสะอาดหรือยังนะ
สะอาดแล้วครับ
โอเค
เออ
นี่มันเลอะเทอะเห็นป่ะ
แล้วกูก็หยดเลอะบ้านอีก
ทำไมเลอะเทอะอย่างเงี้ย
น้ำน้ำน้ำนี่ก็ไหลไปตลอดสายเลย
เนี่ยฉันก็ต้องใช้นี่เช็ด
ดู
ไม่ใช่อันนี้คืออัน
ให้เธออีก
ทำไม
เก่าไงบ้านผมใช้อันนี้อันนี้บอกกันเลยอ่ะปึ้ง
โอเค อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉีดฉีดฉีดน้ำก่อน
อ่าฉีดน้ำก่อน
อ่าฉีดน้ำก่อนฉีดน้ำยาก่อนอ่าโอเค
ฉันชอบขั้นตอนนี้ฉันชอบสนุก
อ่าพร้อมไหม
พร้อม
ไป
อันนี้คือไม้เก่านะครับ
อ่าแจ็คใช้ม็อบม็อบพื้นอีกแผ่นนะ
อ่า
ไม่บิดน้ำนะอ่ะไปพร้อมไหมไป
เอายังเอายัง เอายังโอเค
โอ้ยมีซาวแล้ว
เสร็จยัง
เออ
เสร็จยังแจ็ค
อันนี้ยังไม่เสร็จเลยนี่ยังไม่เสร็จเลยด้านขวายังไม่เสร็จเลย
เสร็จยัง
เราเราเราเสร็จแล้วเราเต้นแอโรบิกไปตอนเช้าได้อีกสบายเฮ้ยแจ็คเร็ว
เสร็จยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังมีคราบอยู่
ๆอ๋อ เห็นป่ะทำความสะอาดไปเราก็เต้นที่บ้านได้อีก
โอ้โหแล้วสีแบบ
เสร็จตั้งนานแล้วอะ
ค่ะ
อืมอ๋อ
แล้วก็แห้งเร็วด้วยไม่ต้องใช้พัดลมเป่านะ
แล้วสีแล้วก็ผมยังไม่แห้งเลยอะ
อืม
อืม
ดูสีเนี้ย
และสีก็เลอะอีกตรงนั้นอีก
แล้วแถมต้องไม่ซักอีกอ่ะเพื่อให้มันสะอาดอ่ะ
โอ้ยตายตายตาย
เดี๋ยวเราเอาทิชชู่มาเทสความเปลี่ยนหน่อยดีกว่า
อ่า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 ทิชชูทิชชู
นี่ ยังไงแนนยังไงแนน
โอ้ยดีคุณเป็นแผนก
เอาทิชชูมาวางค่ะ
ครับ
มาวางไว้ว่าของใครเปียกกว่ากัน
อ่า
อ่ะนี่นะคะ เอาอีกเอาอีกสักแผ่น
อ่ะ
ของเราไม่เปียกเลยเห็นป่ะ
จริง
ของเราแห้งดูของแจ็คสิ
โอ้นี่
โอ้โหนี่ไงเนี่ย
ดูน้ำเต็มๆเลย
อันนี้ต้องวางนี่อันนี้ปึ๊บ ของผมยังไม่แห้ง
นี่ นี่โอ้โหเต็มเต็ม
ของผมยังไม่แห้งนะครับ
เต็ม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 ส่วนคนที่สูงทำยังไงกี้
อ่า ที่สูงทำยังไงอ่ะเนี่ยมือไม่ถึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะทำยังไงทำยังไงทำยังไง
พี่เอกกี้พี่เอกกี้เอาเลยนี่แหละใช้เนี่ยใช้เนี่ยแหละ
แนน ทำยังไง อ๋อ
ถูไปเลย
ไม่ถึงไม่ถึงที่สูง
นี่เหรอ นี่
ปึ๊ดปึ๊ดก่อน
โป๊ะปึ๊บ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 นี่
อ่า
นี่นี
อุ้ย่ดีจังเลย
เอาสินี่นี่นี่
แล้วถ้าเกิดว่าเป็น
ใช่
เป็นไง
ที่ต่ำที่ต่ำที่ต่ำ
ที่นี่อ่า
ที่ต่ำก็ได้เข้าไปซอกซอนได้หมดอะค่ะเพราะว่าตัวหัวหัวแปรงเนี่ยเขาสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา
ปึ๊ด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 อ่า ครับ
สูงก็ได้คือสามารถใช้แทนเครื่องดูดฝุ่นได้เลยนะคะ
อืม
มีอยากยกอยากย้ายอะไรก็ได้
จอร์จระวังจอร์จ
อ่าซาร่าหลีกไปก่อนแป๊บนึงซาร่า
สารอีกไปก่อนไล่ฉันอะวันนี้ไล่ฉัน
ปกติไม่ปกติเราต้องปีนเก้าอี้นี่ไม่ต้องปีนอะใช้นี่วืดขึ้นไปเลยอ่ะ
อ่ะเรามาพูดถึงราคากันหน่อยดีกว่าครับคุณแนน
อ๋อราคาวันนี้เรียกว่าพิเศษสุดๆสำสำหรับรายการตื่นมาคุยนะคะ
ครับผม
ก็ปกติเนี่ยราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เฉพาะวันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับ ห้าสิบ สายแรกเนี่ยนะคะ ซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งก็เท่ากับเหลือพันกว่าบาทถูกไหมล่ะ
เฮ้ย
อืม
เออ จริงๆ
ดีดี
แล้วก็แถมนะคะ เพิ่มผ้าไอ้ตัวเนี้ย ผ้านาโนไมโครไฟเบอร์ให้
จ้ะ
อีก สี่ ผืนค่ะ
อ๋อเหรอ
ครับ
รีบโทรกันเข้ามานะคะ ตอนนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หรือว่า ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ค่ะ
อ่า
โหยราคาถูกอ่ะ
ต้องบอกนิด
ถูกไหม
ดีจริงคุณ
นึงนะ
ถูกมาก
ผู้ชมอันนี้ดีจริงครับ
ว่า ว่าแจ๋วไฮเทคที่ว่านี่ปกติหนึ่งชิ้นราคา
ครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะวันนี้ลดเหลือแค่
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
พันเก้าร้อยเก้าสิบ
นะฮะ
ค่ะ แล้วก็ห้าสิบ
ห้าสิบสายแรก
สายแรก ซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งนะคะ แถมยังแถมผ้านาโนไมโครไฟเบอร์อีก
อ่า
สี่ ผืน รีบโทรตอนนี้นะคะ ขอย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ค่ะ
อ่า
แนนพี่ขอยืมโทรศัพท์หน่อยสิ
อะไรคะ ไม่ได้พกมา
พี่ให้โทรซื้อ
จะโทรสั่งเองหรือหรือ
ไม่ได้พกมา
โทรสั่งเองได้ไหมอ่ะ
ว่ายังไง
ผมสั่งตรงนี้เลยเดี๋ยวรีบโทรเพราะว่า
ก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไง
เอ
แต่ต้องรีบๆหน่อย
แล้วก็หาร
อ
เพราะมีจำนวนจำกัดนะครับคุณผู้ชม
กัน ใช่ค่ะ
ครับผม
เห็นเบอร์แล้วโทรมาเลย
ใช่
ครับ
อืม
แล้ว
เอ้ารออะไรโทรมาเลยสิ
เออโทรอยู่ก็โทรอยู่
เอ้า โทรแล้วโทรแล้ว
กำลังโทรครับบอสกำลังโทร
โอเปอเรเตอร์ตอนนี้รับรับสายไม่ไหวไม่ไหวถ้า
อ่า
ใช่ค่ะ
เกิดว่าสายไม่ว่างโทรไปอีก
ฮะ
ได้ต้องโทรจนกว่าจะว่างเนาะ
โทรไปอีกพรุ่งนี้ยังไม่ว่างก็โทรไปอีกเออ
โอ้ เฉพาะวันนี้เฉพาะวันนี้
เอาให้ทันห้าสิบสายนะ
เช้านี้นะครับให้ทันภาย
ค่ะค่ะ
ครับผม
ในช่วงก่อนเก้าโมงรายการจะหมดนะครับ
ครับผม
ค่ะ
โอเคเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแนนด้วยที่แวะ
ขอบคุณ
ยินดีค่ะ
มาด้วยนะ
ครับพี่แดน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่
นี่
มาบอส
ะ
สเปรย์ม็อบสเปรย์ม็อบสเปร
ช่วง
ช่วง
ย์ม็อบ
หน้าช่วงเธอแล้ว
หน้าเอาใจบอสเลยครับผมผมเชิญไอดอลในการฟิตหุ่นนะฮะของบอสเนี่ย้
โอ
มาในรายการเราเลยเขาจะสอนท่าเดินบอสแล้วก็ท่าโพสกล้ามนะครับ
จัดมา
เพราะว่าบอสจะประกวดบ่ายวันนี้แล้วเดี๋ยว
ใช่
โอ้โชคดีนะค
ช่วงหน้าได้พบเขาแน่นอน
ขอ
ะ
ครับช่วงนี้พักสักครู่ค
บคุณมากคร
คร
รับ
ับ
ับ
ครับ
เย้